รวมพลังคนไทยลดพีคไฟฟ้า สถานการณ์การใช้ไฟฟ้าของไทยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการขยายตัวทางเศรษฐกิจ รวมถึงสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงฤดูร้อน โดยในปี 2558 มีปริมาณการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นร้อยละ 3.2 และประมาณการว่าจะเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ 3.5 ในปี 2559 นั่นคือสถานการณ์เฉลี่ยทั้งปี แต่ปกติแล้วเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าคงที่ตลอดทั้งปี สังเกตไหมว่าช่วงไหนอากาศร้อนอบอ้าวมากๆ การใช้ไฟฟ้าก็จะสูงตามไปด้วย ช่วงที่ความต้องการปริมาณไฟฟ้าสูงสุดในแต่ละวันนี่เอง ที่เราเรียกว่า peak load หรือพีคไฟฟ้า การใช้ไฟฟ้าของเราทำให้เกิด peak load ของประเทศเพิ่มสูงขึ้นทุกปี คาดการณ์ว่าในปี 2559 จะอยู่ที่ระดับประมาณ 29,000 เมกะวัตต์ ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากอุณหภูมิที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 39 องศาเซลเซียส โดยระยะเฝ้าระวังเป็นเวลา 2 เดือน จะอยู่ระหว่างวันที่ 20 มีนาคม ถึง 20 พฤษภาคม แล้วทำไมต้องเฝ้าระวังพีคด้วยล่ะ ก็เพราะการผลิตกระแสไฟฟ้าต้องผลิตให้สูง และเพียงพอที่จะป้อนให้ใช้ในช่วง peak load ได้ แต่ถ้าไม่เพียงพอ ประเทศของเราจะต้องเลือกใช้ไฟฟ้าที่มีต้นทุนสูงขึ้นเรื่อยๆ บางกรณีอาจมีเหตุการณ์ที่ถึงขั้นขาดแคลนรุนแรง จนอาจต้องใช้มาตรการดับไฟเป็นบางพื้นที่ หน่วยงานภาคีภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงพลังงาน จึงร่วมมือกันเฝ้าระวังรณรงค์ประหยัดพลังงาน และลดพีคไฟฟ้าในช่วงฤดูร้อน คุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดพีคได้ เพียงแค่ ในช่วง 2 เดือนของการเฝ้าระวังพีคไฟฟ้า ให้ปิด ปรับ ปลด เปลี่ยน โดยเฉพาะช่วงบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมง ปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็น ปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศจาก 25 องศา เป็น 26 องศา หรือปรับจาก cool mode เป็น fan mode ปลดปลั๊กอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกครั้งที่ไม่ใช้งาน และก่อนเข้าฤดูร้อน ควรเปลี่ยนมาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง เช่น เลือกเครื่องปรับอากาศที่มีค่า SEER สูง เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ LED แทนการใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์หรือหลอดไส้ คุณสามารถติดตามสถานการณ์พีคไฟฟ้าในระบบได้ตลอด 24 ชั่วโมง จากเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของกระทรวงพลังงาน มาร่วมมือกันลดพีคไฟฟ้า เพื่อความยั่งยืนทางพลังงานของชาติกันนะ